ดีพี่น้อง
จังไรพวกลาเลยเห็นแล้วโอ้ตอนนี้อยู่ไสนี่ครับ
อยู่ สีลมเนาะทุกคน
อ๋อพี่น้องเอ้ยนะครับมาหยังเลยลองวันนี้มาหยัง
มื้อนี้มาพิสูจน์เนาะ
พิสูจน์หยัง
มี คนลาวมาคอมเมนต์ว่านักท่องเที่ยวในไทยบ่มีเนาะมื้อนี้น้องรัฐก็เลยสิพามาพิสูจน์ทุกคนว่า
เป็นไรน้องเลยเห็นแล้ว
โอ้โหแถบตะลึงเนาะทุกคนก็คือแบบ
อยากให้หนุ่มลาวที่คอมเมนต์นะมาเบิ่งแม่นบ่หรือจังไร
แม่นอยากให้เรามาเบิ่งเด้อทุกคนมาเบิ่ง
โอ้เลยเห็นกับตาเลยเนาะว่า
แม่น
อลังการสมไหลว้าพี่น้องครับ
หลายแห่งอันนี้เด้อทุกคนมันเป็นภาพ AI เด้อนี่มันคือตัวจริงเนาะ
ลองมาเคยเห็นคนหลายแบบนี้บ่อยู่บ้านเฮา
บ่เคยเห็นเนาะ มาเห็นครั้งแรกในประเทศไทย
ทุกคนเลย
คนแน่นหลายแห่ง
ฝั่งนี้ลองมาเบิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ว้าวพี่น้องครับ จะได้ลองเห็นชาวต่างชาติหลายบ่หรือว่าจังได ส่วนหลายชาวต่างชาติบ่หรือว่าเห็นแบบ
ส่วนหลายเห็นชาวต่างชาติมาหลายเนาะ
โอ้ครับผมพี่น้องครับ
แบบสถานที่นี่แบบเด่นแฮงเลยทุกคน
อยู่ไสน้องอยู่ไสนี่ครับผมอยู่ไส
ขาวอีหลี
โอ้ขาวยังขาวน้อง ตาย สาวลานบ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
สถานที่ สีลมเนาะทุกคน
ถนนสีลมพี่น้องมาจักเทื่อน้องเคยมาจักเทื่อแล้ว
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะ
เทื่อที่สองโอ้จะได้เทื่อนี่มารอบนี้
มารอบนี้โอ้โห สุดยอดนะนี่
อลังการบ่
แม่นอลังการคนแน่นนะนี่แน่นหลายกว่ามื้อน้องรัฐมามื้อนั้นอีก
ว้าว
ได้ยินว่ามื้อวานนี้ก็หลายกว่า
แม่นแม่น มื้อวานนี้ก็คนหลายเลย
มื้อวานนี้น้องรัฐบ่ได้มาเนาะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาทุกคน ก็คือแบบสถานที่นี่แบบ โอ้โห ขาวเลย
ออนซอนมาลองท่องเที่ยวบ้านเพิ่น
ออนซอนเนาะ ผู้สาวก็มีแต่ผู้ปุลุปล่อยลอยแล้วทุกคน
มีแต่คนงามๆ มีแต่คนสวยๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ เนี่ยครับ
ดูอาหารตา
อ้ายบอกเลยว่าเขาเจ้าขายปืนน้ำนี่ ปืนฉีดน้ำนี่ เขาเจ้าก็รวยน้องมื้อนี้นะ
แม่น เพราะว่า
นักท่องเที่ยวหลายแฮงนี่น้อง หลายแสนคนนี่น้องอยู่นี่นะ
แม่น ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวหลาย รายได้ของบ้านเพิ่นก็หลายขึ้นเนาะทุกคน ออนซอนเนาะ
บอกเลยว่า ประเทศใดที่เฮ็ดบ่ได้นี่ อิจฉาแน่นอนน้อง อิจฉาแน่นอน นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับผม อยู่ที่
ว้าว ชาวต่างชาติหลายอยู่นี่
แม่นแม่น
แน่นมากเลยค่ะ แน่นมากเลย
มีหยังอยากฝากถึงพี่น้องเฮาอยู่บ้าน มาเบิ่งนำกันเลยว่าซั่น หลายแฮง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อ รวมถึงอ้ายผู้มาเม้นว่า ฝั่งไทยบ่มีนักท่องเที่ยวเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้ออ้าย
มาเบิ่ง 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 อันนี้จะเจาะจงแต่หนุ่มลาวคนนั้นผู้เดียวเลยครับพี่น้องเนาะ ที่ว่าบ่มีนักท่องเที่ยวเพิ่นว่า มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง
น้องรัฐเห็นเองก็ยังอึ้งเนาะทุกคน
ครับ
ก็คือแบบนักท่องเที่ยว
โอ้น้องเห็นบ่ เห็นบ่ พุ่น พุ่น สีกันม่วนเลยอะ พุ่น
มาสีสีบึ้มบั้ม บึ้มบั้ม บึ้มบั้ม
อ๋อ พี่น้องครับ
โอ้ เซ็กซี่อันนี้ป๊าด สวยสวย
เป็นหยังน้องจึงอยากมาเห็นแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ คิดจั่งใดอยากเห็นแบบ
เฮาบ่เคยเห็นเนาะ ก็เลยอยากมา
อ๋อ อยากมาเห็น เป็นจั่งใด สมคำล่ำลืออยู่บ่
โอ้โห กว่าสมคำล่ำลือทุกคน แบบหลายแฮงอีหลี ก็คนแบบจักมาทางใดเนาะ มหาศาลอีหลี แน่นแฮงขนาดเนาะ
ทุกจุดทุกบ่อนเนาะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวบ้านเพิ่นหลิ้นแบบเป็นระบบระเบียบแฮง
แม่นๆ เพิ่นมีหม่อง เห็นบ่น้อง เพิ่นตรวจตองเด้น้อง เห็นบ่นะ เพิ่นจะตรวจคนเข้าแล้ว เจ้าหน้าที่เพิ่นมีเด้ รักษาความปลอดภัย
แม่น เจ้าหน้าที่เพิ่นแบบเฮ็ด
บ่ให้ไปมีก่อความวุ่นวายใดๆ ทั้งสิ้นเลย นี่แหละ ของแท้ของจริงเนาะ ประเทศไทย เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเล่นอยู่ชั้นล่างจักหน่อยพี่น้องครับ
อยากลง
พร้อมเปียกแล้วบ่
อยากลงแล้ว อยากเปียกแล้ว
พร้อมเปียกแล้วบ่นี่
แม่น
ชวนพี่น้องมาเบิ่งแหน่ FC ชวนพี่น้องมาเล่นนำกันเด้อ
มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อทุกคน สงกรานต์ฝั่งไทยครึกครื้นอีหลีทุกคน
ม่วนมันแน่นอน
แม่น ม่วนมันแน่นอน
เห็นบ่ ส่วนหลาย
เนาะ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวนำกันเด้อทุกคน นี่บรรยากาศก็คือแบบครึกครื้นแฮงอีหลี
ไปสิพี่น้องเบิ่งทางนี้ครับ เนี่ย อ๋อ บ่าวนุก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง บอกเลยว่านะครับ หนึ่งเดียวในโลก
บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเข้ามาฝั่งไทยแบบคุ้มค่าแฮงทุกคน ก็คือแบบมีแต่
น้องเคยเห็นอยู่บ่แบบนี้ เคยเห็นสื่อออนไลน์อยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่ผ่านสื่อออนไลน์ แต่ก็เห็นแต่ในประเทศไทยนี่แหละอ้าย
ครับผมเนาะ
แต่ก็บ่ได้มาเห็นตัวจริงเนาะ มื้อนี้ก็เลย
นี่แหละครับ
มาพิสูจน์ทุกคน
พี่น้อง
ว่าคนแน่นหลายแฮง
บอกเลย อ้ายบอกเลยว่าหนุ่มลาวที่คอมเมนต์เนี่ยช็อกแน่นอนน้อง อกแตกแน่นอน เพราะว่าบ่ฮู้จะเอาหน้าไปไว้ไสว่า
เจ้าคิดผิดแล้วอ้ายเอ้ย อันนี้มันแม่นของแท้เด้ออ้าย บ่แม่นภาพ AI
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งน้อง มีหลายจุดเด้เพิ่นไปเล่นนะ
แม่น
มีสนามหลวง มีถนนข้าวสาร มีหลายจุด
ถ้าเขาเจ้ามาร่วมบ่อนเดียวนี่บอกได้เลยว่าบ่มีบ่อนย่างเนาะ
บอกเลย อ้ายบอกเลยว่าหลายแสนคนอยู่นี่
แม่น
3-4 แสนคน อยู่จุดนี้จุดเดียว โอ้โห พี่น้อง
ไปๆ ทุกคนไปเบิ่งทางลุ่มเนาะ พร้อมเปียกแล้ว อยากเปียกแล้วตอนนี้
อยากเปียกแล้ว
แม่น
โอ้โห นะครับผม บรรยากาศนะครับตอนนี้
โอ้โห ทุกคน สีลม สีลม สงกรานต์ปีนี้ นักท่องเที่ยวหลายแฮงอีหลีทุกคน ออกมาเห็นแล้วก็ยังอึ้งเนาะ ก็คือนักท่องเที่ยวแบบแน่นแฮงอีหลี ออนซอนเนาะ ออนซอนบ้านเพิ่นเนาะทุกคน ก็คือแบบ โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคน ถนนสีลม สีลม ป๊าด อลังการอีหลีทุกคน โอ้โห น้องรัตน์บ่เคยเห็นคนหลายขนาดนี้มาก่อนเนาะทุกคน ก็คือแบบ ป๊าด ทุกคนเอ้ย ประเทศไทย คนโคตรหลายทุกคน สีลมแตก สีลมแตกทุกคน ป๊าด พี่น้อง สุดจัดทุกคน โอ้โห ปฏิโท ปฏิถัง โอ้ พี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวมันมาหลายอีหลีทุกคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบนักท่องเที่ยวแบบหลายแฮงอีหลีทุกคน บอกได้เลยว่าประเทศไทยสุดจัดพี่น้อง สุดมากเลยทุกคน นี่เนาะทุกคน บรรยากาศทุกคน ถนนสีลมประเทศไทยก็คือแบบคนเข้ามาแบบหลายแฮงเลยทุกคน คือแบบนักท่องเที่ยวเพิ่นแบบมาตลอดเลยเนาะทุกคน น้องรัตบ่เคยเห็นเนาะ ก็คือแบบนักท่องเที่ยวแบบหลายแฮงเลยทุกคน โอ้ ออนซอนเนาะ หลายแฮงขนาดนี้ทุกคน สุดมากทุกคน ประเทศไทย ว้าว ทุกคน ດຽວນ້ອງລັດຊິພາທຸກຄົນໄປຊົມດ້ານລຸ່ມເນາະທຸກຄົນ ມາເຫັນດ້ານເທິງຍັງຄຶກຄື້ນປານນີ້ທຸกຄົນ. ປະເທດໄທເພິ່ນແບບ ໂອ້ໂຫ ອະລັງການງານສ້າງທຸກຄົນ. ນ້ອງລັດຊິພາທຸกคนไปเบิ่งไปชมด้านลุ่มเนาะทุกคน สุดจริงทุกคน โอ้โห สีลม สีลมแตกทุกคน เราจะพาทุกคนไปชมด้านลุ่มเนาะทุกคน โอ้โห อลังการนะทุกคน ไปทุกคน ไปเบิ่งไปชมนำกันด้านลุ่มเนาะทุกคน น้องรัตก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมเนาะ ความสนุกสนานสงกรานต์ฝั่งไทยทุกคน โอ้โห เห็นแล้วก็ยังตื่นเต้นเลยทุกคน ป๊าด โคตรสนุกทุกคน ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄືແບບນັກທ່ອງທ່ຽວບ້ານເພິ່ນແບບຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວຍັງອຶ້ງເນາະ. ກະຢາກຝາກເຖິງໜຸ່ມລາວທີ່ມາຄອມເມັນວ່າຝັ່ງໄທບໍ່ມີນັກທ່ອງທ່ຽວທຸກຄົນ ໃຫ້ລາວມາເບິ່ງເດີທຸກຄົນ. ກໍຄືແບບນັກທ່ອງທ່ຽວບ້ານເພິ່ນຄືແບບຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີ. ນ້ອງລັດເຫັນກໍຍັງອອນຊອນບ້ານເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນສະຖານທີ່ເນາະທຸກຄົນ ຫຼາຍໆສະຖານທີ່ເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວແບບແໜ້ນແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຖ້ານັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນມາລວມຕົວບ່ອນດຽວນີ້ ໂອ້ໂຫ ແໜ້ນຈົນບໍ່ມີທາງໄປພຸ້ນລະທຸກຄົນ. ນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢາກເຊີນຊວນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາທ່ຽວໄທນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄືແບບນັກທ່ອງທ່ຽວບ້ານເພິ່ນແບບແໜ້ນແຮງອີ່ຫຼີ ບໍ່ວ່າເປັນສະຖານທີ່ກໍແບບຄຶກຄື້ນເນາະທຸກຄົນ. ນ້ອງລັດກໍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມເນາະ ບັນຍາກາດທຸກຄົນ ກໍຄືແບບນັກທ່ອງທ່ຽວແບບແໜ້ນແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ນີ້ເດີບັນຍາກາດ ອັນນີ້ເປັນພາບຈິງໆເລີຍທຸກຄົນ ເປັນພາບຈະໆເລີຍ ບໍ່ແມ່ນ AI ທຸກຄົນ. ກໍຄືແບບປະເທດໄທເພິ່ນຈັດງານໄດ້ຍິ່ງໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ໃຈເຖິງໃຈໄດ້ແຮງອີ່ຫຼີ. ນີ້ເນາະ ພາບບັນຍາກາດທຸກຄົນ. ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ນ້ອງລັດກໍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມເນາະ. ຄລິບກໍຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ລໍຕິດຕາມຄລິບນ້ອງລັດວ່າຊິ ລໍຕິດຕາມຊົມຄລິບນ້ອງລັດເນາະ ຊິໄປຖ່າຍດ້ານລຸ່ມເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ນ້ອງລັດກະກຳລັງຈະລົງໄປດ້ານລຸ່ມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຢຸດພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ ລໍຕິດຕາມ EP ໜ້າເນາະ. ແລ້ວກະຢາກຝາກເຖິງໜຸ່ມລາວທີ່ມາຄອມເມັນເນາະທຸກຄົນ ວ່າປະເທດໄທບໍ່ມີນັກທ່ອງທ່ຽວ ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວປະເທດໄທມີໜ້ອຍເນາະ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນມາເບິ່ງເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດກະພາທຸກຄົນມາພິສູດທຸກຄົນ ຈຸດທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາທ່ຽວຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີທຸກຄົນ. ລໍຕິດຕາມຊົມຄລິບຕໍ່ໄປຂອງນ້ອງລັດເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.